จังหวัดเลย สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายทองด้วยจ้า จ้าพี่น้องนี่มา มาเมืองเลยจ้ามาเมืองเลยบัดนี้ลูกพามากินข้าวเที่ยง อั่นเชียงคานจ้ามากินอื้อข้าวปุ้น ข้าวปุ้นขึ้นชื่อลือชา เบิ่งเมนูนี่ล่ะจ้า อื้อมีให้เลือกบักหลายเลยมีแต่เป็นตาแซ่บทั้งนั้น ข้าวปุ้นบีบใหม่ใหม่แหมจ้า เดี๋ยวสิยายสิพาไปเบิ่ง ป๊าด
เอาปูปลาร้าเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ
ตาแซ่บตาแซ่บตาแซ่บ
เผ็ดเผ็ด
ออยอันออยออยครับ
เผ็ดเผ็ด
อื
เอาก็จาน
ม มาฮอดแล้วจ้า มาฮอดเชียงคานแล้วจ้า มากินกาแฟเย็นเย็น ริมโขงจ้า บ่มีฝนจ้า อากาศแจ่มใส กินกาแฟเย็นเย็นก่อนจ้า <laughs> น้ำโขงขึ้นหลายจ้า ป๊าด เบิ่งแหน่ล่ะเนี่ย อ้อสวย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  เดี๋ยวจ้าลงไปเล่นน้ำโขงกันจ้า ป๊าดว่ามันสิบ่มีแดด ตอนมาที่แรกก็มืดมืด ว้าย ตาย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 
แซ่บบ่ยายทอง
อืม โอ้ยขวาง
มากินไก่คักกาแฟก็ได้ ริมแม่น้ำโขง ร้อนหลายฝนก็บ่ตก
เอาถ่ายวิดีโอไปให้มนมึงดูเอา ยาย มน เอิ้นหลานให้ยาย
หือ เบิ่งแม่น้ำโขงเชียงคานจ้ะ น้ำโขงอยู่เชียงคาน น้ำโขงขึ้น เบิ่งแหน่แหละฝนกำลังตกพร้อม อืม พู้น จ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มาเที่ยวเมืองเลย มาเที่ยวเชียงคานเนาะจ้าเนาะ ได้มากินกาแฟเย็นเย็น จ้า ริมโขงจ้าพี่น้อง จ้า <laughs> แซ่บจ้าแซ่บขนมกาแฟแซ่บหลาย โขงก็งามงามพี่น้องน้ำขึ้นแล้ว พู้นน่ะ จ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่โชคดีอยู่ดีมีแรง หวัดดีจ้า